อ่าครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่เหมือนเดิมกันแล้ว อันนี้ อี พี สามเลยนะ เพราะว่า อี พี ที่แล้วเราเปิดเพจธรรมะไปแล้วก็กลัวโดนด่านะ แบบคือผมขอให้ทุกคนดูเพื่อความบันเทิงพอนะครับ ผมผมว่าเลย ผมว่าเลยนะ ผมผมว่าเลยนะจริงๆ ผมอาจจะไม่ดูนะแบบบางคนอาจจะบอกเฮ้ยมันเกมยิงกันฆ่ากันมันทำแบบนี้มันไม่ดีนะแต่ผมผมต้องขออภัยนะมันแบบมัน
ใช่แล้ว อืม
แต่ว่ามันขอขอให้ทุกคนดูเพื่อความบันเทิงพอนะ
อืม
เออ ผมไม่อยากให้คนแบบจริงจังอะไรมากนะ
Yeah ใช่แล้วครับอ่านะ
เราว่าตอนนี้เราตายแน่เลยเว้ย เราจำได้เลยว่าเราเคยฝันที่เนี่ย
อะไรเราจะตายกันได้ยังไง
ว่าแล้วพอไม่ซอมบี้มันขึ้นมาอย่างเงี้ยแม่งตายกันหมดเลย
มึงทำไมมึงรีบจบฝันยังวะไทม์ทำไมมึงไม่ไปต่อวะ
ก็เราตายกันแล้วอ่ะจะจะฝันไปต่อ จะฝันเล่นเกมอีกครั้งหนึ่งเหรอ ระเบิดใครระเบิดใคร โอ้โหระเบิดใครระเบิดระเบิดใครวะนั่นน่ะไอ้บอสปา
เยี่ยระเบิดมาใคร
ระเบิดไอ้แคนอะระเบิดไอ้แคนโอ้โหแม่ง
ระเบิดเหรอ โอ้โหไม่อยากฆ่าเพื่อนตัวเอง
เออแคนเอ้ย
เปิดสีกูเออไอ้เหี้ยไม่ฟังกูเลยเอ้า
โทษโทษโทษพูดมาพูดมา
ระเบิดกูโยนไปด้านล่างตั้งนานแล้วไม่เกี่ยวกับกูเลยไอ้เหี้ยบอสนั่นแหละ
อะไรอะไรระเบิดก็เลยมีสี่ลูกเพื่อนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอย่าช่วยเอง อือหือ
เฮ้ย แม็กเอมเมอร์แม็กเอมเมอร์
แม็กแม็กแอนทาแม็กแอนนา
อาบูมด้วยเนี่ยเป็นยังไงเป็นยังไง
ก็เป็นอย่างนั้นแหละ ถามแปลก
ลูกพี่ผมเองลูกพี่ผมเองโอ้เหี้ยระเบิดปุ๊บ
คีโม
ไอ้เหี้ยไทม์ไอ้สัตว์
ไม่แต่ว่าอันนี้มันมันโดนแค่เรา
พี่ผมเองลูกพี่ผมเอง
มึงดูคนจริงก็ถืออาบาซูก้าเขาไล่ไล่ยิงผีกันเว้ย
แกจะไปไหนแกไปไหน
มันไปล่อผีไงเพื่อน
โอเคตอนนี้กลับไปบอส
ต้องนี่ผีมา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 ผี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 มาผีมาไอ้ทาง
ไหน
นี่ตบตบตบแม่ง
ผมกลัวเจอดราม่ามากเลยแบบดราม่าแบบเปิดเพลงธรรมะในเกมแบบยิงกันอย่างเงี้ย
เวทกระโหลก
กลัวมากเลย ไม่อยากลงเลย อี พี สองอ่ะ นะ
ผีมากูพาแก๊ง
เฮ้ยทำมึงกดเฮ้ยทำมึงกด E ดิกด E
อ่ะทำไม ก็อย่างเงี้ยมันก็สอกใส่ไง
ไหนไหนกดดิ
เอาเหี้ยผีมาแล้วเฮ้ยผีมาแล้ว
โอ้
กูไปละเฮีย
เดี๋ยวเพราะเดี๋ยวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอา อี พี สองเป็นแบบยังไงดีอ่ะ เดี๋ยวผมผมว่าจะรอให้เพื่อนผมตัดแล้วก็ตัดไอ้ตรงเพลงธรรมะออกอะ ตัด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 มันไหม
ให้กูตัดอีกแล้วเหรอ
เอาโกโดดราม่า
ไม่โดนหรอกมั้ง
ดราม่ามันแรงนะเว้ย ไม่น่าเปิดเลยตรงนี้เปิดเพลงเอ๋วเปิดเพลงแดนซ์อย่างเงี้ยเพลงแดนซ์
เปิดเพลงแดนซ์มันไม่ได้เข้ากับบรรยากาศเลยนะ
เอาเพลงแบบมันๆเงี้ยเอาไหม
เพลงเอ่อ เอาเพลงนี้เลยเพื่อน อ่าธรณีกันแสง
โอ้โหมันก็เกิน ไม่โคตรอัปมงคลน่ะไอ้แคนน่ะ ดูมันดิ
ตอนนี้ครับหัวหน้าผมกำลังอยู่ในป่าอเมซอนนะครับ
ระวังระวังระวัง
ผมอยู่ในป่าอเมซอนตอนนี้ผมได้เจอกับจระเข้หางหางปลาฉลาม
จะอะไรจะอะไรนิวเคลียร์นิวเคลียร์เออ
เฮ้ย ผม ผมเจอยาอีมินซี่นะครับผมก็เลยเก็บมากินนะครับ
อุ๊ยเราอัดมาสี่นาทีแล้ว
เจอยาอีมินซี่อีกแล้ว
อันนี้ที่ผมต้องคอยเช็คเพราะว่าผมตัดต่อไม่เป็นนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวกูมาแป๊บ
โอ้โห
เอ้ยมันมันจะมีมันมันจะมีเมื่อไหร่นะ เราเราจะแพ้ตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ต้องเอาตัวรอดไปเรื่อยๆ แม็กแอมโม
ก่อนเธอ นั้นตึงจากไป ตามยิงตามยิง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 
ไม่ยิงมันไม่ยิงมันนะโอ้ยเยอะเลยโคตรไอ้บอสไม่ตายไงวะ แม่สไลด์ไปสไลด์มา เอานึกว่าไอ้บอสดาวโหตกใจหมด
เออสิบเทีย อะไรอะไรทำอะไรกูเมื่อกี้ทำอะไรกูนี่เมื่อกี้ทำอะไรกูนี่ฮะทำอะไรกูนี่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 ฮะทำอะไรกู
บุยขอพักขอพักนะขอพักนะขอร้อง โอ้ ปวดมือ
ทำอะไรกูนี่ทำอะไรกูนี่ทำอะไรกูนี่
อันนี้คือพวกเราเล่นกันมาหลายชั่วโมงมากเลยนะทุกคนจะจะสี่ทุ่มแล้วเนี่ย
ใช่ครับผมก็จะไปนอนแล้วบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บอืม
เอออย่าพึ่งอย่าพึ่งเราเอา
เอาเหรอ
ถ้าเกิดเราอยากจะแพ้แล้วก็ตายกันหมดนี่แหละนะ ถ้าเกิด เราจะโหวตกันนะว่าเราจะไปนอนหรือว่าจะเล่นต่ออ่ะ เราโหวต
นอน
ไปนอน
นอน
อ่ะงั้นเราก็เตรียมตัวตายกันหมดโอเคไหม
ได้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 ไป เดี๋ยวกูไปล่อให้
มาเดี๋ยว เออ
อเมริกา fuck yeah
มันไส้
มาเลยพวกหน้าโง่ตีฉันซะตีตีตีเออตายแล้วเย่เย่ เหลือแค่แค่คนเดียวโอ้
เอ้า
ไอ้บอสหนีทำไมอะบอสอ๋อไปให้ไปให้แคนเหรอ
เอ้า
เออให้แคนให้แคนด้วยแบ่งแบ่งปันกันแบ่งกันกันไม่ไม่เราจะไม่ทะเลาะกันนะโอเคไหมเออแบ่งปันกันเออ
ไอ้เหี้ยก็ตาย
ดีดี
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
หมดแล้วหมด
โอเคเราอยู่ที่เอฟสามเจ็ดนะ
เอา เหี้ยโยนเกมเหรอไอ้สัตว์โยนเกม
เฮ้ยระเบิดอะไรวะนะระเบิดอะไร
นะไอ้เหี้ย
<laughs>
โยนเกมเหรอไอ้เหี้ยทำไม วะ ว้า
เฮ้ยระเบิดอะไรอ่ะระเบิดอะไรอ่ะ
ทำไมกูไม่ตายสักทีวะ
ระเบิดอะไรวะ
<laughs> เฮ้ยระเบิดอะไรอ่ะตึมตั้มตึมตั้มอ่ะ
ไอแคนบายแคนบาย
เออ ไอ้เหี้ยไม่ตั้งใจเล่นกันเลยเวน
เอาเราจะไปนอนแล้วไม่ใช่หรอเราโหวตกันอยู่เนี่ยว่าจะจะไปนอนหรือว่าจะเล่นต่อเราสองคนเราโหวตกันว่าเราจะไปนอน
เจอกันเพื่อนเจอกันพรุ่งนี้
เอาเลยเอาเลยวันนี้ขออนุญาตตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บเอ้ย
อืม